สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงบัวศรีสิ
เว้าบ่เป็น
เอาบ่เป็น
เขาถ่ายวิดีโอ
แฟนคลับคิดฮอดไอ้ทวดอยู่เด้ เขาว่าถ่ายอั่นแม่ใหญ่ทวดมาเบิ่งอีกแหน่ว่าซั่น อั่นย่าทวดสำบายดีอยู่บ่จ้า เขาถามสำบายดีบ่
สำบายดีบ่ ก็เว้าไปติล่ะ
สบายอยู่ม่วน
อายุเท่าตอนนี้อายุเท่าใดแล้วย่าจักขวบแล้ว
แปดสิบห้า
<laughs> เขาว่าอั่นแม่ใหญ่เว้าผญาม่วนม่วนว่าซั่น
เว้าพะยาให้เขาฟังไอ้ติ
เว้าบ่เป็นดอกโยเที่ยงจังดี
หัว
บ่เที่ยง
สิเว้า เว้าความเก่าความหลังสมัยแต่กี้นั่น
เอาความใหม่ก็ได้ อันใดก็ได้ย่า
เว้าคืออยากเว้าหยังก็เว้า เอาคิดอยู่
<laughs> คิดอยู่แม่ใหญ่เลาคิดอยู่
เว้าเว้าให้เขาฟังติอยากเว้าหยังก็เว้าไป
เขาคนใจบ่
อย่าเว้าแต่เรื่องบ่มีเงินเด้
จักสิว่าคนใจบ่เที่ยงคนเฒ่ามันบ่จักสิเว้า
คิดคิดฮอดลูกสาวอยู่บ่ย่าทวด
อืม
แม่โอฮักอีสานน่ะ แม่โอ
คิดฮอดแม่ยายโออยู่บ่
โอ้ยบ่มีนอนบ่หลับบ่ตื่นขึ้นฮอดหลาย
คิดฮอดหลาย
ขึ้นฮอดเอาแท้จนบ่จักเว้า
อั่นแม่โอฮักอีสานเลาก็ขึ้นสวรรค์แล้วเนาะ
อืม ขึ้นฮอดหลายบ้านเมืองเขาเจ้าคือคอยอยู่โตจักปานนี้ยังไปบ่ไหวอะ ขึ้นฮอดหลาย
อืม คิดฮอดตายได้อยู่บ่
<laughs>
<laughs>
ตั้งแต่กี้เจ้าไปอยู่ไส
นิทานอิหยังก็ว่าไป
เว้านิทานสมัยโบราณให้ฟังหน่อยติ
เว้าบ่เป็นดอกคนบ่เที่ยงเขาคนหลงถีบ
เรียนหนังสือจบบ่ได้ ใหญ่
สันซี่เฮาตะกี้
บ่
เดี๋ยวนี้มันเป็นมบปห้าปหกมันจะจบเดี๋ยวนี้ตะกี้สันซี่ก็
เขาอยากเบิ่ง
เขาขึ้นฮอดไม่ใหญ่ไปออกช่อง YouTube บอก
แม่นจ้ะ
เขาขึ้นฮอดเขาเห็นเจ้า
ฮักอีสาน
เขาว่าเจ้ามันเยิน จะอวยพรให้เขาอยู่ดีไม่แห้งแน่ ซุ่มเขาขึ้นฮอดเจ้านั่น
คนเท่าไหร่ล่ะ
ประเทศไทยกับเมืองนอกคุณนะอวยหนาใส่กล้อง ให้เขาอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยบอกเขา เอา
ประเทศลาวก็มีตัวย่าทวด
ให้เขาอยู่ดีมีแห้งให้เทพบุตรเทพดาปกปักรักษาหมอเฒ่าเจ้าหน่อยธรณีบ้านเมืองรักษามีแต่ความอยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแห้งเด้อไปไสมาไสให้มีแต่เจริญเจริญ ความสุขความเจริญเจริญเลย
อืม
เดียว
บอกไป เบิดแล้วว่าซ้ำนี่ บ้าจะได้อีกไม่ใหญ่คู่มือนี่ม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่หักจิตใจบ่พอ
อยากไปเบิ่งหมอลำหรืออยากไปเบิ่งหนัง
อยากไปเบิ่งเบิดคู่แนวใจม่วนอยู่แต่ว่าแฮงมันกำลังบ่ดี
มักหมอลำซิ่งหรือมักหมอลำหมู่
หมอลำยังเบิ่งได้เบิด
ไปบ่เดี๋ยวสิพาไป
ไปก็ไป
<laughs>
<laughs> บ่แม่นเวลาไปดอกบ่แม่นกลางคืน
เออ ก็ถามตัวมันน่าอยากไป
เออ
เบิ่งเดี๋ยวน้องนอน
ม่วนอยู่จิตใจแต่ว่าจิตใจมันลืม
ลุกขึ้นแม่เดี๋ยวน้องนอนเด้อ
เรากับเบียร์สิกินหยัง
โอ้ยมีก็กินบ่มีก็บ่กินบ่บังคับบังเข็นหยังบ่ดอก
โอ้ย
<laughs>
คือนอนแม่โออยู่บ่
โอ้ยคือฮอดบ่มีคนอยู่บ้านเมืองเขาเจ้าบ่ไปไสโตจักไปหยังจักไปก่อนบ้านก่อนเมืองเพิ่นนอนก็บ่หลับหูเมื่อยามใดคิดยามนั้น
แนมมึงกล้องนำ
โอ้ยคือฮอดหลายจักไปหยังจักไปไสมาไสไปหยังเด
อืม้
เขาเกิดมาเขายังคอยอยู่นำบ้านนำเมือง โตเหล่านี้จากบ้านจากเมืองจากพี่จากน้องให้เป็นทุกข์จิตทุกข์ใจ
จักงิบ
อยู่บ่ล่ะ
บอกแล้วในที่ไปเกิดดีถึงสุขก็บอกในที่แม่โอก็ได้
โอ้ยเกิดไปเกิดดี ลงสุขก็ขอให้เกิดเป็น อยู่ดีกินดีให้ห้างให้มีให้มีรักมีทานจะสุขเป็นทั่วทีปทั่วแดนให้เป็นคนม่วนคนซื่นให้เจริญเจริญเด้อไปไสมาไสก็ได้ จะไปคืนหอดหลายจะไปยังจะไปไว้
อืม
<laughs>
ให้มาเป็นลูกเจ้าคือเก่าอยู่บ่
ให้มาแหน่บ่ให้ไปไสล่ะให้มาเป็นลูกเป็นเต้าคือเก่าคือหลัง
อืม เกิดชาติใดก็ให้พบให้พ้ออยู่บ่
นั่นแหละ เออให้พบให้พ้อ
เอออย่าสุเจ็บสุปวดคือเก่าบ่
เออบ่บ่ให้เป็นหยัง กับเกิดมาแล้วให้มีอายุสังขารมั่นยืนอย่าสุเป็นคนหนีไว มันทุกข์พี่ทุกข์น้องนอนบ่หลับ
อืม
กินข้าวบ่แซ่บแล้วคือฮอดจักก็
อืม
จนจนหลงความเว้าคือฮอด
อืม
ติดปูขึ้นไหมลุกขึ้น
แล้วยังนอบาดนี้
ขึ้นมาไปไก่มัน
คือเห็นเทื่อก่อนเลาฟ้อนกับผู้ใด
ฟ้อนกับแม่ใหญ่ทองมีแม่ใหญ่เรากับเอื้อยเราแม่ให้ญ่บุญ
โอ
แกงสาวสวยเซ็กซี่
ลำเป็นอยู่บ่คะ
ฟ้อนเป็นอยู่บ่ย่า
แต่ที่แรกลำซะก่อนลำเป็นอยู่บ่
บ่เป็นแล้วเซาเขียงก็เก่ง
ร้องสารพันก็นี่ล่ะ
น้องก็
สารพันเป็นอยู่บ่จ้ะ
มันกายมันหลงบ่ล่ะมันหึง
บ่ร้องแล้ว อิหยังก็มาลาหรือว่าลง
สารพันบ้านหนองฮีบ่
เออ
คันบ่หัดซะก่อนจังมาเว้า
หาใจเว้าโลดเขาจะไปค้นเบิ่ง
โอ้ยมันจื่อบ่ได้
ห่วยลูกฮักลูกหยังเห็นเบิดพุ่น
อือ
เห็นเบิดทางอั่น
ถ้าเอาเถอะ
อืม
ไอ้ทางอั่นไผเกาะน้องนาเตาบ่ลิน
ให้เตรียมเธอใหม่ซะก่อนบ่ทันได้เตรียมจำดีมาบวช
ผู้ใดน้องหรือพี่สาว
เบ้าโลดนั่นล่ะ
เพิ่นว่าอั่นคิดฮอดยายทวดเด้ว่าซั้น
นั่น
อั่นพี่น้องทางนาเตาหั้นแหล้ว
ของคนบ่เก่ง
บ่แม่นอาอันนั้นบ่ลิ้น
เอาหมูเอาหมี
<laughs>
ของคนจิตใจบ่เที่ยง
แม่ใหญ่บัวศรีมณีโสดนามสกุลเก่าแม่นหยังก็เว้าไป
นามสกุลเก่าแสนทวีสุข
บอกชื่อทุกคนติแม่ใหญ่ชื่อแม่ใหญ่
ซื้อมาใหญ่ว่าแม่บัวศรีแสนทวีสุข
นามสกุลเก่าแสนทวีสุข
เออนั่นคนใหม่จะมานี่โสด
เออ ตอนนี้พ่อใหญ่ยังมีชีวิตอยู่นำอยู่บ่แฟนนะ
แฟนหนุ่มอะ
แฟนไปแฟนไปอยู่ในเมียน
พ่อใหญ่บ่แม่นพ่อใหญ่สิงห์พ่อใหญ่
แฟนเจ้านั่น
แฟนเจ้านั่น
ว้า
พ่อใหญ่สะอาดบ่
เออ ยังมีชีวิตอยู่บ่
บ่
เออแล้วไปใส่โอ้
แล้วหนีเมื่อบ้านเก่าเมืองละ
โอ้ย
หนีบนเขาบ่ไปพุ่นติ
เราไปใส่
บอลเข้าไปได้ไหน
มีลูกกักคน
มีลูกแปดคน
ว้าลูกก็แปดบาท
เหลือ แปดคนเหลือเจ็ด
ไม่ยากคือลูกแปดคน
มีแปดคนมันเกิดมาน่ะมันหนีผู้หนึ่ง ยังเจ็ดคน
ไผคือหนีเนาะบ้านคือมีลูกตายเกิดมากู จักปีจังตายผู้ตายนี่จากนั่นเขาได้จักปี
แล้วไร
มีเจ็ดหรือแปด
เจ็ดสิบหกสิบกว่า
บ่แล้วลูกเจ้าจักปีผู้ตายนั่น
ผู้ใด
เจ้ามาจะมีลูกแปดคนเหลือเจ็ด
อืม
ไผจักปีผู้เขาตายผู้เขาหนีจากน่ะเขาได้จักปี
ได้เศร้าหกปี
โอ้ยลิ้นใหญ่หลงถีบ
ได้เศร้าหก
ประสาท
ศาสตร์ดิ
อืม
ก็แม่น
แม่นอยู่แต่ว่ามันเรามีลูกเจ็ดคน
กระถามมึงที่ไรอย่างเงี้ยแล้วฟัง
จากแล้วเพื่อมีอีกผู้หนึ่ง
แม่นไผแน่ไรเบิ่งลูก
แต่ที่ผู้นึงเป็นเสียที่ดูใบเจ็ด
ลูกก็ นางเกสร
<laughs>
แต่ที่พวกกล้วยกล้วยหาว่าอ้ายใครใช่ปะ
สามารถ
สองคนแล้ว
โอวาท โอวาท
อืม
ดูใบกันย่างไปเบิ่งวิวเต็มกำลังกำลัง
โอส โอวาทอัน ที่ นั่งคู่นั่นก็ลงสื่อเรา
โอ้ยสิโตน
โอวาทอำนาจ
น้องครูลงซื้อ ลงซื้อ
ประสาท
ไหนอีก
นัสรา
บัญญัติไปจ้ะ
โอ้บัญญัติ
โอ้ยลูกโตโกลนละเฮ้ย
เอออัน
ลูกลูกยังบ่ทุกคนอยู่บ่
ลูก เสียแต่เสียแต่ประสาทแล้ว
แน่แม่โหฮักอีสานไปไสซั่นน่ะ
เสียประสาท ประสาทก็เสีย
ฮะ
ลูกเจ้าตายจักคน
<laughs>
หลงเลยเฮ้ย
มีแต่ประสาทก็ก็
จำบ่ได้
กับซื้อมาจากไหนมันหลง
โอวาท
เออโอวาทซองประสาทโอวาท
อืม
ประสาทโอวาท
ทัศดาพร้อม
อืมวนตาย
ชื่อก็บ่ได้
เออ
จิตใจเพิ่นยัง
เคย ฟ้อนเคยล่ำเคยหยังอยู่บ่เกิดมาเฒ่าซ้ำนี่ล่ะ
เอาไปทิมหรือว่าอะไร
โอ้ย เคยอยู่ลำบ่เป็นหรอกเขาเก่งโพดตรงลำบ่เป็นผู้เขาลำไปเขาก็เก่ง ฟ้อนไปได้อยู่
ฟ้อนกับฟ้อนเต้ล่ะ
จักหน่อย
ฟ้อนให้เขาเบิ่งนี่ติ
โอ้ย โอ้ยฟ้อนบ่เป็น
เขาสิเอาเงินมาให้แล้ว
ฟ้อนให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่ย่า
บ่มีกองพระสิฟ้อนเป็น
บ่มีกองมาสั่นเอ๊ะ
มาแม่กองเออแขนแขน
เอาเป่าแค่เอ๊ะ
หมอแขนเดี๋ยวเดี๋ยวเอิ้นหมอแขนมาเด้อจ้ะ
โอ้ยจะเป็นละนายด้วยว่า
ยืนคืนมานี่เขาจะเอาเงินให้
เขาจะเอาเงินให้
โอ้
เขาสิแม่ยายอยู่ดีมีแห้ง
ฟ้อนใส่ดอก
ฟ้อนนี่แล้วลูกขึ้นกันเหยียดมันหล่นแล้ว
ฟ้อนอยู่นี่แล้วจ้ะ เอ้ยเดี๋ยวกำลังเรียนเชิญหมอแคนมาอยู่
อีหยงมาฟ้อนนะแม่ยา
บ่ บ่มีกองคือสิฟ้อนเป็น
เขาสิเป่าแค้นบุญ
คุณ หมอแคนกำลังมาจ้ะ
โอ้ยเขาคนกายม่วนกายขีดมันบ่จัก
บ่กายแล้วเขาแยงมาผู้เฒ่าอายุยืน
เซลเซลมาก่อนนะยายทวดดิเซลไว้ไหม ยายทวดดิผ้าก่อนมาดิเซล
โอ้ย
ใจบอกโซเลยโอ้
บักซอย
ใจดิบอกเซลู
คนบ่แต่งตัวแต่งหยังคือสิฟ้อน
บ่แต่งหนอกงามแล้วตามนี่ลุกขึ้น
โอ้ยจะคุ้มกันจังไร
เออให้เขาอยู่ดีมีแห้งโอ้เจมันสิขายดีไปบ่ล่ะ
ห่วย
มาเป่านั่นไม่ใหญ่ไปเด้บัก
เอาเรียนเชิญหมอแคนมาแต่ต่างประเทศเนาะค่ะ
ยังไรตัวก็บ่แต่ง จักแม่นหยัง
เบิ่งอีเห็นมาแต่งตัวไม่ใหญ่
มาแต่ประเทศใด
ฟ้อนก็ฟ้อน
เออ
เห็น
บ่เป็นเกิดถึง
อ้าวน้อยๆ
เอาแล้วงาม
ไม่ใหญ่
อ้าวเดี๋ยวอ้าว
แล้ว
เสือ
หมอแคนเข้า
น้อยๆ
โอ้ยเดี๋ยว
มาทางพี่เลยค่ะ
อ้าวน้อยๆน้อยๆน้อย
เจ้าโหลไปเสีย
เส้นกวนเส้นกวนระวังหน้าลงกับผู้เฒ่า
เดี๋ยวก็แนมหาเอา
โอ้ย
ก่อน
ม่วนหลาย
ระวังผู้เฒ่า
โอ้ เอาเอาแม่เอาแม่
โอ้ยฟ้อนงามหลายแม่ใหญ่
เอาเอา
เอ้าฟ้อน
ใจ ไปหวานจะไป เออเอาแม่เอาแม่เจ้าโหล โอ้หลานของพ่อละ เอาเอาเอาเจ้าโหลเอาเอาอีเจ้าเอา โอ้ยอีตูนหลาน เอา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  เอาเจ้านั่นนี่เจ้าลูกกวาดเอา
น้อยๆกับยายทวดเอาน้อยๆน้อยๆยายทวดนี้ก็ป่วยอยู่ด้วยเอาน้อยๆ
เอาแม่น้อยน้อยผู้นี้น้อยน้อย
เออเอาน้อยๆเอา
โอ้ยผู้นี้ก็น้อยน้อย
เยอะเยอะดึงเยอะดึงดึงดึง
โอ้ น้อยจะเป็น
เอาน้อยๆเดี๋ยวมา
โอ้ยโดนไอ้เก๊เอาเงินไม่ใหญ่เลย
กระเป๋าอยู่วันนี้ก็ก่อนเขาเลยสิวะ
เอาเก๊เอาเงินนี่ไม่
เอาติ๊บป้อนติ๊บให้ยาเนี่ย ให้ยาทวดเนี่ย
เอาปอนเทียบแม่ไปมีเงิน ปอนแล้วก็จะปอน
โอ้เจ๊หนุ่ม
มาแม่โอ้ย ไปปอน
เอานั่งลงนั่งลงเอานั่งลงลูกนั่งลงเอาก่อนน้อยๆแล้วคนเชียงเอา
โอ้ หนีไปครับตัง
โอ้
เซลลูก
เอาใส่กระเป๋า ไปเก๊จะไปไหน โอ้ยไปไป
หัว
อืม
เอา พ่อสวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีค่ะก็ในเจ้
เออ ขอบคุณจ้า ขอบขอบคุณ
สวัสดีปอบ จะบอกจะให้ได้บอกนี่
เอานั่งล่องหวานจะน้อยจะเฮ็ดอีกโอ้ยไม่ใหญ่เก่ง
เร็วหน่อยๆดิ
มาฟังเก่ง อ้าวอ้าวโอ้ยดีเซลคือเก่งแต่ลูกตัวนั้น
หน่อยๆเอาหน่อยๆหน่อยๆ
เอาก่อน
เร็วหน่อยๆเร็ว
อ่ะอ่ะ
หนูเอาเพลงอันนั้นที่มาเปิดให้ลูกนั่น เพลงอิหยังนั่นนะ
เอาฟอนแล้วดีเซลเร็ว
เอาฟ้อนมั้งลูกละลูกละเอาเบิ้งน้อยๆเบิ้ง
น้อยน้อย
ยกว่าน้องฟ้อน
พาน้องฟอนแล้ว
เอาฟ้อนฟ้อนฟ้อนเออเออเออ มันนำพอมัน โอ้ยหมอแก่นตายไปที่ไหน ม่วนบ่ล่ะ ม่วนอยู่บ่
ม่วน
ม่วงแม่นั่นคือกว่าขอบคุณ
น้องอยู่ใส่ โยงน้ำไปไม่ยายอาบไม่ยายอาบน้ำ ไม่ยายแสดงว่าล่ะ
เบิ่งไผ บ่บ่บ่พาเราไปตอนขุมไปตี
ก็ เขาเป็นลำดี
ใส่เครื่อง
เรียนเก่งโคตรเรา
ยืมไปล่างไหม
ได้แนวใส่เครื่องก็ได้ด้วยนี่ ดอนนี่
กอบมาเหมือนวันสองสามตัว
พวกดีหลายเนาะ ใหม่หาหก
ใส่เครื่องหวยสิพวกข้าวยังมันได้ลาบที่
นี่นี่ห้อยสูง ห้อยโค้งมันนางว่างอแนว
ผมช่วงมันสิหา
ตามมาเบิงตามมาเบิงผู้บ่าวยำบักม่วงนะจ๊ะ
เฮ้ย
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เลยเลยค่ะ
สอนมึงอยู่ไสหนอ
ผู้ใดสนใจแอกกี้ติดต่อได้เลยเด้อนี่คนโสดบ่นี่ โสดบ่นี่ โสดหรือว่าโสด
โสด
เพื่อผู้สาวสนใจ เพื่อผู้สาวสนใจติดต่อไอกี้
ออกเกียร์กันดี
<laughs>
ติดตามผลงานเลยกี่ดีกี่น้ำแข็งไง
ฮ่า
โอ้ยเนี่ยอะไรที่เซลแนวนั้น
ก็ม่วนเนาะ
ข้าออกเลย เลือกเตาเลย
แย่เลย สอนไหน
เขากินเขา
นั่นนะทางเตาเนี่ย
อะไรที่มึงบวกมานี่
นี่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 ข้างเสานั่น
โอ้ยห่วยที่ไหน
บอที่ของที่ใส่ไปใส่ไปใส่ นี่ก็ใส่หมวกแล้วแล้วไปใส่ เออ ใส่หมวกใส่มัดกัน
น้ำ
บ่าวก็จะให้
น้ำตาลเท่าในบ้านโอ้
ตาลย่างอยู่ว่าดิมันตก
เนี่ยเยอะเลย
โอ้ยมาสอมรถ
ใช่พริกผงข้าวคั่ว
เขากลากันเรื่อง
น้ำตาล
รถปิกอัพมันกันไอ้ได้อยู่ปิดถึงรถ ตอนมันเป็นรถ
แมงวันหลาย
ขากำยาวขึ้นนะบักละ
ต้องประจำหรอกนะ โอ้ มันมาซื้อแถวนี่ละแม่มันมีมันมีให้ แถวนี้ ไปอาบน้ำสิเขียนคิวให้ซ้ำหนึ่ง
เออเชื่อลูก
เขาใจสิไปที
ไปไปอาบน้ำ
เอากีบีมาแบบนี้มาถ่าผม
อ๋อไอ้กี้มันก็เชื่อลูก
กี กีบีคัดเกิบเลย ว้าวแล้วไม่ตี ผู้ทำการแสดงนั่น
ก็ยัง
จากแล้วเพื่อผู้สาวมากเนาะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
บัดว่าเอาไปลงช่องฮักอีสานผู้สาวสิติดต่อได้ทางใดล่ะนี่
ทางโทรเลข
ทางโทรเลขวะ
จ้าหน่อย
จ้าเลย
จ้าฮะ
เออไปดูอย่างเงี้ยเอาเบิ้ง เบิ้ง
โอ้ย ไปเด้อคุณไปอาบน้ำ
ทักลี่
เว้ยเรียน
ใส่รสดี
เฮ้ยเอาเพชรอยู่อ่ะ
เอาพอดี
พอดีเนี่ยเลยเนาะ
เจ้าโลโอ้ดีเซล ดีเซล ดีเซล ดีเซลมาสอมรถเร็ว
เพชรเนี่ยมาได้เอาซ้ำหมู่บ้านนี่เพชรได้กับเรื่องยาก เบื้องแป้งออกจากมา
ใส่หยังเนี่ยนี่ใส่แต่รสดีแม่นบ่
ใส่รสดีครับใส่รสดีใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกผง
อืม
แล้วก็
ผงชูรส
ชูรส
น้ำปลาปลาแดกบ่ได้ใส่เลย
ครับผมใส่บ่ใส่ปลาแดกบ่
ใช่ใช่
ใส่ปลาแดกนำ
เอาตามสูตรเลยเด้อ
เออมันบ่ตายเลย
สูตรใดก็ได้
ตับบ่จัก
สูตรผู้บ่าวกี้
เฮ้ยอย่าอยู่ว่าใส่นอกดิ
คนโสด
โอ้ย
เฮ้ย
ตรงไปใช้
เอาถามว่าโสดบ่โสดบ่ปาก แสดงว่าบ่โสดเด้นี่ หรือโสดอยู่
โชด
เฮ้ย
โสดวะ
เอาอีกแล้วเร็ว
โสด
ถามว่ามันเป็นที่ว่าการบ่ผลก็ประสูตินะ มันไปเฮ็ดเกษตรกร คนจน
มัมมัม
โสดอยู่ว่าเตี้ย
โอ้ตายตายโอ้ยอย่ามาค้ากูมากขี่เก็บโปกูยังหานอยู่
ครับเสร็จแล้ว
ไปครับ
แซ่บบ่แซ่บก็คือต้องกิน
เห็นแล้ว
เฮ็ดเลยอ่ะ
เอามา
กินไสกินนี่บ่
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ
มีของกันนั่นหูตอนนี้ว่า สดนี่เขาเบิ่งบัดนี้
โอ้ยเนาะ
หยุด
สดให้ผู้สาวเบิ่งบาดนี้
ฮ่าฮ่า แบบที่ย่างวะ ว้า ไม่สิเย็นวะจักนี่
นอนดีเต็ม
ไป
ไปอีกแล้ว เอาไปอีกขึ้นมา
ไก่ยัง
ไปยืนยืน
เอา
ขึ้นมา
สดเลือดยังค่ะ มาใส่ซอสมันบ่แสบเอามือนี่แหละ
จุก
อืมโอ้ยมันบ่หัวหอมนั่นจะน่ะ
โดดปักหลัก ไง
ทุกคน
เออไอเด็กอีหยังหรอ
ปลา
น้ำปลามาเนี่ย ปลาเนี่ยค่ะ น้ำปลากับน้ำตาลมานำ
แสบเด้
ใช้ลูกใช้
ให้แม่หนู
มากก็กินกับข้าว
เอาหัวหอม
มากันเลย
หอมอ่ะ
โอ้โหหล่นวะโอ้โหให้มันอยู่บนวะ
ใส่ไม่ดิ
ครับ
บ่แม่ล่ะตู
มันคืน
เออไป
ไปใส่
เขินเด็ดยัง
เกินย่านผู้สาวมากย่านผู้สาวถามหา
ไปแล้วไปแล้วไป
มีหยัง สาวลงท่ออยู่นี่ มามามากินน้ำกัน ตำหุงก็แซ่บไม่ได้ป่าหมดคือ
แซ่บอยู่เนาะจ้ะ
อืม
มื้อนี้ก็สิเฮ็ดน้ำยา
ฝุ่นยังหยัง
ข้าวปุ้นยังอยู่
อยากลองเล่นที่สองเล่นสี่เลยโอ้ย
หอนแต่ แต่พอมันหอน
ไปบ่
มันบ่ใส่
ไปเล่นบ่
ใส่ยังใส่
ไม่มันละมันบ่มา
ต้ม
นั่นนั่นบ่ไปเลย
มึงโตหรอบ่
สบายอุระเลย บัวมันไม่ถูก
โหแน่ว่าขั้นมามา
มันหอนได้ยังมันไปจับตัวถีบได้
อีหนูคือหอนมันอย่างเมื่อหามาเอามันอย่างไอ้หนุกบางสิ หามันอย่างไอ้หนุกบางสิ ผู้ขาดน้ำทรงน้ำเสียงไว้หัว เฮ้ยเกลือมาใส่อีก
โอ้ย
ขันนัวเกลือสิแซ่บ
เอาแล้วมันมันเข้มแล้ว น้ำตาลที่ผังลงมัน กิน ยุบใส่ปาก
ปรุงอยู่จังซั่นบ่
ยุบข้ามซ้ำนี่แล้วก็อ้าปากข้าง ตากับเรือขึ้นเทิงไป
มันบ่ได้หวานบ่
เออกินนั้นคือเป็นตะเสียบ แต่ละคำ วิธีกิน ออกได้
ไปเบิ่ง ไปสอก่อน <laughs> ผลไม้ป่าบ่
มักยังก่อนหมักลงไส้
หมากหยังก่อ
หมักลงไส้
หมากลงไซ
เออหมักลงไส้
ของต้องใส่
กินจั่งใดนะจ๊ะกินจั่งใด
กินมันยามมันสุกมันก็กินได้แต่ว่าในมันน่ะ
หน้ามีแต่เสียงบนเฮือน
ตัวนี้เอาไว้กินกินในมัน
คือบอกบก
คือหมักบกกินคือหมักบก
รสชาติมันน่ะบ่คือบักบกกินคือกันบ่
ครับผม คือกัน
รสชาติคือลาบงัว
ต้องคั่วก่อนบ่จั่งกิน
บ่ครับทุบเลยทุบกินคือ
ไม่ใช่คือ
อืมสดสด
กินสดสดได้บ่
โอ้ใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมัน
มันคือเป็น หัวใจ ในมันคือเป็นรูปหัวใจ
มันเป็นรูปหัวใจ
สี่ห้า หกหกมันเป็น เย็น
ไปเอามาแต่ไสนะ
ใหญ่ตู้
หนูมันเอา <laughs> หนูมันเอามากองไว้หั่น หนูมันกินหม้องหวานหวานมันเบิดแล้วก็เหลือแต่ในมัน
บ่มี
มันก็ขี้ออก
ไม่ยาก็มีแต่เล่มนี้
มันบ่ครับมันกินแต่อันหวานหวานมัน
มันกินมันก็คายออกมันกินแต่
โอ้
มันอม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 มาก็มัน
เนื้อมัน
กินแต่กินแต่เนื้อหวานหวานมัน
อิหยังก็อีกพวกกระตอกระแตมันนั่น
อ๋อ มันหลอนกินนะ
อืม
แต่ว่ามันเป็น
สิคือคนมาวิจารณ์เนาะมันเนาะ
นี่ยาก็มีแต่เล่มนี้
เออเป็นหน่วยแปลกๆเนาะแบบ
พวกเพิ่น ให้โซ่ในว่าสิมาวิจารณ์ยังไงหลวง
เดี๋ยวสิไปตัดคลิปแบบ
ต้นมัน
เป็นหัวใจ
เท่เลย
ต้นมันอยู่ไส
เสียแบบว่าให้มันตลกพอมันเดี๋ยวเหลือเสื้อพร้อมนะมันตัดให้มันสั่นตายแล้วเท่านี้มันวิปอบไปเลย ก็จะมีซุ่มหนึ่งว่าแม่งคนอีสานจันไรอย่างเดียวอะไรแบบ
กินจั่งใดนะจ๊ะ
อืม
กิน
สกปรกโสโครก
ยังคอมเมนต์ไลฟ์ไปยังไงเงินแต่ว่าขันแนวมันด่าว่าขันแนวมันด่าบ่เป็นตาด่าแต่เขาจะตอบมันขึ้น
อืม
นี่จะมีทีวีอะไรอะไร ไม่น่าถ่ายมาเลยว่าซั่นนี่ด่าเสียแนว
หมากลงไซ หมากลงใจ
อันนี้คือว่า ในสำหรับปลูก
นี่ลางคนมันว่า
มันน่ะนะแบบมัน
ปลูกก็ได้ก็ขึ้น
ครับปลูกได้แล้ว แต่ว่านี่มันเขามัน
รับบ่ได้นะ
ม่วนนกม่วนหยังมันกินแล้วมัน
ก็มือถาเบิ่งหายใจแห้ง
กินมันเป็น
มันก็
เออ
มันเป็นคือหน่วยเชอรี่มันเป็นจั่งซั้นนะ
หน่วยสีแดงบ่
ครับ
ถ้ามันสุก
ยามมันสุกมันจะหวาน
บางนึงว่า รู้เลยบ่ต้องเว้าขี้ข้าว่า
บัดนี้อั่นคนกินได้บ่หรือว่าเฉพาะ
ครับ กินได้
คนก็กินได้คือกัน
กินได้
หน่วยสุกมันนี่
รับบ่ได้มัน
ครับผม
สีซอกมันถือ
จะตาย
ต้นมันเป็นแบบใดเนาะ
ต้นมันอยู่ไสเนาะต้นอยู่นาพ่อใหญ่ที่เดะเนาะ
อืม
นี่อยู่ มีแต่อยู่หั้นน่ะอยู่นี่ก็เบิดละ
เลือกอยู่อย่างที่ ชอบฟังแล้วคอมเมนต์
มันสิสูญพันธุ์เบิดแล้วตั่ว
ก็ตัดเห็ดทานบ่
เขาตัดเฮ็ดถ่านเบิดแล้ว สิสูญพันธุ์เบิดแล้ว
อยู่มอแม่แม่ให้นี่คือมันเป็นไม่งอดตอด
นับต้นก็ได้
บ่ค่อยมีเนาะ
ดาก
ครับบ่มี
ผลไม้พื้นบ้าน
เออเออเถียงพ่อใหญ่มาดนั่นเถียง หม้องห่มห่มไม้หั้น
โอ้เป็นหมากฝอยๆนั่น
แม่นเป็นหมาก มากินลูกหมากลงไชนี่
ว้าว
กินผลไม้อีสานนะ
บางนัดตอนกินดี
ไปถามซื้อนำเซเว่นบ่มีได้นี่บิ๊กซีโลตัสบ่มีได้นี่
ได้ บางนัดได้หน่อยกินไปกินมาลึดลงคอ
หมากอีหยังก็แพงๆน่ะในเซเว่นหมากอีหยังวะไอ้หมากอีหยังวะชื่อมันแหม
ลึดลงคอบานนี้
พวกพวกแอลมอนด์พวกอีหยังอะแหม
ตายคักๆมึงเขา
มันมีอีก
โอ้
ไปตัว
หมากอีหยังวะ
มึงสิมักลงใส่นี่ลงคอมึงเกิด
หมาก
แอลมอน
งูงูมามึงก็สิตาย
นี่ก็คือกันรสชาติคือกัน
เออฟิตฟิตอีหยังวะหมากอีหยังวะ
ไอ้ก็ถือแต่เขาตัวแล้วสิไปเหยียบดูงูซ้ำสา
พิสตาชิโออีหยังอะแหม
เขาตัวบอกงูเห่าให้สิลมสิตาย
เป็นผลไม้ของต่างประเทศคือกัน
กระเทยเฒ่า
ไอ้หมาก มันชื่อหมากอีหยังก็ล่ะ หมากพิสตาชิโออีหยังจักอย่างนี่ล่ะ
ตัวนี้ก็เอาไปขายได้คือกัน
<laughs> ถ้ามีคนปอกว่าติ
นี่
<laughs>
เออมันทนปอกที่
ไอ้ไม่ยังเกบ่
มันบ่ทนปอก
ไก่ให้เมียเกวะ
มันก็คือกัน
เป็นกันเอาสุก
กินอยู่บ่นี่
เออเมล็ดฟิสตาชิโอแหละ
กับตาลเบิ่งน้องแน่น้องเอาของเล่นให้เบิ่งนี่
กินอยู่บ่นี่
น้องเอาของเล่นให้เบิ่ง
หน่วยยังอ่ะ
เอ้าบางทีก็บ่รู้เรื่องอีก
ฟิสตาชิโอ
มากินเบิ่ง
มันอยู่น้ำเพน่ะ
หมากพิสตาชิโอแหม
ไปเล่นน้ำบุยไหว
อืม
อยู่ในเซเว่นนั่นแหม
จักดอก
จักอยู่ นี่คือจัง
อยู่ไสก็ได้
เนาะกิน
ก็เป็นจังซี่ล่ะเทาะเอาเทาะมันก็เทาะมันกินคือกัน
เออ ไปทอเอาแต่ว่าหน่วยใหญ่กว่านี้เนาะ
ครับ
ใส่ต้องซิมเบิ่ง ต้องชิมค่ะ แซ่บไหมกัปตัน
ใส่หลายๆเลย
ลูกหลานใหญ่
จืด
นี้
เออคล้ายๆกันเลย ว่ามันแบบเดียวกัน
เราไปต่างประเทศแล้วบ่ได้หนีดอก
ขึ้นขึ้นตระกูล
เหมือนเมล็ดพิสตาชิโอจริงๆ
เรื่องลูกเขาเจ้า เอาตันตั้งน้ำให้แม่กินเนี่ย
มันแตะ
อืม
ไม่ไปเยี่ยว
จังนึงก็คือบักบกนี่ บักบกหรือว่าพวกไอ้อิหยังก็แอลมอนด์นะไหม ตระกูลพวกตระกูลทั่ว
ฟังฟังไว้รสชาติเนี่ย ตรวจกิน
รสชาติแบบไหนกัปตัน
มาบอกรสชาติเบิ่ง
เหมือนไอ้เหมือนเมล็ดอะไร
เอามาเล็ดทานตะวัน
เหมือนเมล็ดทานตะวันเลย
มาเล็ดทานตะวัน
เอาไว้ใส่ก็ตาม
ต้องให้พ่อใหญ่อ้วนกินกับแก้มเหล้าขาวเนาะคือสิกินเบิดวะ
ยังเกาะ
แม่นอยู่บ่ ตายอยู่
แม่นอยู่บ่จ้ะ ไป
ไปฟังตัว